สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำอะไรเลยครับ อากาศหนาวครับติดลบครับทำไม่ได้ครับงานเกษตรครับ เสาร์อาทิตย์ได้อยู่เฉยๆครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานโรงงานเสาร์อาทิตย์ก็ว่างครับช่วงนี้ครับ วันนี้มีคลิปทำอะไรครับแต่มีคลิปมาออกกำลังกายครับ เดินเขาครับ ดูครับ เช้านี้อากาศประมาณ-10ครับ หิมะที่ตกบางส่วนก็ยังไม่ละลายครับเห็นไหมครับ บ้านนี้ไม่ว่าหนาวยังไงครับก็ต้องเจอคนออกกำลังกายครับต่อให้ติดลบยังไงเขาก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วออกกำลังกายครับ เรื่องสุขภาพนี่บ้านนี้เราต้องยอมรับเขา ดูแลเอาใจใส่ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหิมะที่ยังไม่ละลายนะครับ นี่ ยังไม่ละลายเลยครับ แต่บางส่วนที่โดนแดดก็ละลายไปแล้วครับ วันนี้ผมมาประมาณ 7:30 ครับเดินขึ้นเขาที่อยู่หลังโรงงานครับ ดูนะครับหิมะตกยังไงเขาก็เดินเป็นทางเดินครับ เดี๋ยวเราลุ้นครับว่าเจอ ผู้คนเขามาออกกำลังกายไหมครับ ผมมา 7:30 ยอดเขาสูงสุดนี่ที่ผมกำลังจะขึ้นไปนะครับตรงโน้นนะครับ สูงประมาณ298 เมตรครับ เดินจากโรงงานผมมาประมาณ 2.5 กิโลครับ อ๋อลืมถุงมือมา มีทางขึ้นหลายทางนะครับแต่ว่าผมเลือกมาเส้นทางที่ขึ้นสะดวกสบายกว่าครับเพราะว่ากลัวมันเป็นหิมะแล้วมันจะลื่นครับจริงๆมันมีทางขึ้นที่ว่าเป็นทางขึ้นเฉยๆไม่ได้มีบันไดแบบที่เขาทำแบบ ให้นะครับ อันนี้ผมเลือกมาเส้นทางที่ว่าเขาทำแบบทางดีให้เลยมีบันไดให้ มีเชือกดึง มีอะไรให้ก็สะดวกสบายหน่อยแต่ว่าคนจะเยอะหน่อย มันจะเลือกเดินเส้นทางนี้เยอะหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะมีคนผู้สูงอายุเยอะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวไม่ค่อยเห็นครับ มาออกกำลังกาย ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บน สันเขาครับเขาลูกก่อนจะขึ้นเขาสูงสุดครับ โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ มาช่วงนี้ก็ดีหน่อยครับเพราะว่าตอนเช้าก็คนจะไม่ค่อยเยอะครับผมคนเยอะๆก็จะประมาณ9 โมงถึง3 โมงครับ ช่วงนี้โคโรนาระบาดครับเลือกช่วงที่คนไม่ค่อยเดินกันดีกว่าครับ แต่ก็จะหนาวหน่อยครับ นี่ครับ ทางเดินนี่แบบเรียบเขาหน่อยเขาก็จะทำเชือก กันร่วงกันตกครับทำดีครับ ขออภัยนะครับและเสียงหายใจแรงไปหน่อยครับขึ้นเขาครับ เหนื่อยหน่อยครับ ปีนี้ปี 2022 ค่าแรงเกาหลีก็ เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ไอ้40 สัปดาห์ต่อ40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นี่ก็1.9 ล้านกว่าแล้วครับ44ต่อสัปดาห์ก็2 ล้านกว่าด้วยเลยครับ คร่าวๆนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ ชั่วโมงโอทีชั่วโมงหนึ่งก็ 13,780 วอนครับ ฝั่งนี้เยอะเลยครับยังไม่ละลายเลยครับ โอ้โห สงสัยฝั่งนี้คือไม่โดนแดดนะครับมันเลยละลายช้าหน่อยฝั่งโดนแดดก็จะละลายเร็วหน่อย เสียดายคงไม่ทันครับพระอาทิตย์ขึ้นไปก่อนแล้วครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดู จุดชมวิวยอดสูงสุดก็แล้วกันครับ มือแดงหมดแล้ว ลืมว่าถุงมือไหมครับ ไม่เป็นไรครับ มาครึ่งทางแล้วยังไงก็เดินต่อครับ นี่ครับตัวนี้เราก็ไปถึงจุดพักแรกครับที่ว่าจะขึ้นเดินขึ้น เขาสูงครับที่298เมตรครับ นี่ครับจุดพักแรกนี้ก็จะมีที่ออกกำลังกายให้ครับ บนสันเขามีที่ออกกำลังกายนะครับเห็นไหมครับอุปกรณ์ออกกำลังกายครับ นี่นะครับ มีที่ออกกำลังกายให้ มีศาลาพักครับตรงนั้นครับศาลาพักเหนื่อย มีเก้าอี้มีอะไรให้นะครับ นี่ครับทางขึ้นครับเห็นหรือยังครับ นี่ครับ เขาทำเป็นบันไดให้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ โอ้โหมีกระเป๋าด้วยครับมีกระเป๋ามีชื่อด้วยครับ แต่ไม่รู้คนไปไหนครับ นี่ครับ เมื่อกี้แต่เดินขึ้นมาเขายังไม่นับขั้นบันไดครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่นับแต่ซี่แรก นี่ครับ จะเริ่มนับตั้งแต่ซี่นี้ขึ้นไปครับ อ๋อเหนื่อย นี่ครับจะนับแต่ซี่นี้ขึ้นไป เขาบอกว่ามีทั้งหมด508ขั้นนะครับ นี่ครับ ความสูงประมาณ 86 เมตรครับ คือช่วงที่เดินบันไดนี่ครับ ไม่ได้นับตั้งแต่ตีนเขาขึ้นยอดสูงเขาครับ ประมาณอพาร์ตเมนต์ 32 ชั้นครับ นี่นะครับ เผาผลาญแคลอรี่ 76.2 แคลอรี่ ระยะทางเดิน มัน 3-4 นาที นี่ครับ ก็จะเป็นทาง บันไดขึ้นไปแบบนี้ครับ ขอโทษด้วยนะ เสียงอาจจะแบบฟังไม่ชัด ทั้งหนาวทั้งเหนื่อย ถือว่ามันสนุกกันแล้วกันครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ 50 ขั้นแล้ว นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ยาวขึ้นไปข้างบนนี่เลยครับ สูงขึ้นไปเลยครับ อันนี้มาถึงบันไดซี่ที่ 200 ครับ อ๋อ 200 อยู่นะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีจุดที่พัก ให้หายเหนื่อยกันครับ อ๋อ อีก 300 กว่าครับ เดินต่อครับ เดี๋ยวเจอกันจุด ข้างบนกันเลยดีกว่าครับ เย็นมือครับ ไม่ได้ถุงมือมา ผ่าน 400 ขั้นมานะครับ โอ้ ขึ้นมาข้างบนนี่ ลมค่อนข้างจะแรงครับ ดูครับ สังเกตใบไม้ครับ แต่ก็พอจะเห็นวิวบ้างนะครับ แต่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับ เดินสันเขาไปต่ออีกนิดหน่อยครับ เพื่อให้ถึงจุดสุดยอดครับ โอ้ 450 แล้วครับ ต่ออีกนิดครับ นี่ครับมาถึงจุดนี้ เขาก็บอกนะโคซองซันชองซังครับ คือ ลูกศรบอกให้ทางไป จุดสูงสุดครับ ของภูเขาครับ นี่แหละครับ บันไดซี่ที่105 108ครับ โอ้ นี่ครับขึ้นมานี่เจอคนเลยครับ อายุเยอะแล้วครับ มีคนมาออกกำลังกายด้วยครับ เดี๋ยวเดินต่อครับถึงจุดสูงสุดครับ นี่ครับทุกคน ใกล้มาถึงแล้วครับเห็นไหมข้างบนนะครับ คือจุดชมวิวจุดสูงสุดแล้วครับ ขึ้นไปครับ โอ้ลมแรงมากครับ ข้างบนตรงจุดสูงสุดนะครับก็จะมีร้าน ขายพวกเครื่องดื่มพวก อาหารเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าจะแพงหน่อยครับ นี่นะครับ ร้านนะครับ เนี่ยครับ มาถึงแล้วครับ โฮซองซัน แฮบัน อีเบคุชิพัน298 เมตรครับ นี่นะครับ มีกล้องส่องทางไกลให้ดูวิวด้วยครับ นี่ครับ วิวจุดสูงสุดครับ บนนู้นนี่เป็นค่ายทหารครับ นี่ครับ โอซานครับ ทางนี้น่าจะเป็นทรงท่านครับ ดูข้างล่างนี่อ่างครับกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ นี่ครับ มีคนมาด้วยครับ มีฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นครับ นี่ครับ นี่ครับให้เห็นวิวด้านหลังครับ โอ้แดดส่องหน้าเลยครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้คงแค่นี้ครับพามาออกกำลังกายครับเดี๋ยวไว้มีงานอาราไบถ่ายคลิปการทำงานอาราไบให้ดูครับ คงจะเดือนมีนานะครับต้นเดือนมีนาคงจะเริ่มทำครับ แถมนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ วันนี้พลาดพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับมาไม่ทันครับ ยังไงคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะลงไปแล้วครับเย็นมือมากไม่ได้ถุงมือครับบ๊ายบายครับ